ความสุขใกล้กว่าที่คิด โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้อ่านบทความหนึ่งเกี่ยวกับความสุข ก็อยากนำมาแบ่งปันและฝากกันค่ะ ความสุขใกล้กว่าที่เราคิดนะคะ หนึ่ง ความสุขจริงๆไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่เราได้ทุกสิ่งที่เราต้องการนะคะ แต่มันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีอยู่ต่างหาก เรามักจะมองข้ามสิ่งที่เรามีใช่ไหมคะ แต่เราหันกลับมามองและให้คุณค่ากับสิ่งที่เรามีอยู่ต่างหาก ความสุขก็จะเกิดขึ้นได้แล้วนะคะ สอง แม้เข็มนาฬิกา จะเดินย้อนกลับไม่ได้ แต่สิ่งทำให้มาได้ก็คือ การเดินหน้า เพื่อสอนให้เราเข้มแข็ง และมีความสุขอยู่กับปัจจุบันค่ะ สาม เป็นตัวของตัวเอง ในแบบที่ดีที่สุดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร มีความสุขในสิ่งที่เรารัก มีความรักในสิ่งที่เราทำ แม้ใครจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราทำก็ตามนะคะ มันก็ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ที่ว่าตัวเราต่างหากเห็นคุณค่าในสิ่งนั้นมากแค่ไหน สี่ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลานะคะ เพราะความสมบูรณ์แบบคงมีตลอดเวลา และหาได้คงไม่ยาก คงเป็นสิ่งที่หายากมากเลยนะคะ บางครั้งความสุขที่งดงามที่สุด มันยังคงอยู่แค่เพียงเรามองความสุขบนความธรรมดาและเรียบง่ายที่สุด พูดง่ายๆก็คือ วันนี้วันของเราแต่ละวันที่เราอยู่อย่างธรรมดาธรรมดา เรียบง่าย รู้ไหมว่าวันธรรมดาของเราหายไป ความสุขของเราก็จะหายไปค่ะ บางครั้งอาจจะมองข้ามวันธรรมดาธรรมดาของเรา แต่ถ้าเรามองคิดดูนะคะว่าวันธรรมดานี่แหละ คือทำให้เราสามารถมีความสุขกับมัน ถ้ามันหายไป เช่นถ้าเราเกิดเจ็บป่วยขึ้นมา รู้ไหมว่าวันธรรมดาของเราได้หายไปแล้ว และความสุขของเราก็หายไปด้วยเช่นกัน ดังนั้นอย่ามองข้ามวันธรรมดาของเรานะคะ ห้า ล้มเพื่อเรียนรู้ให้ก้าวต่อไปอย่างมั่นคง วินาทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมันก็คือวินาทีที่เราลุกขึ้นจากความล้มเหลว แล้วเราก้าวเดินหน้าต่อไปค่ะ หก บางครั้งเวลาแห่งความสุข มันไม่เคยคอยใครนะคะ จงทำทุกวันของเราให้เหมือนกับวันสุดท้ายของชีวิต เจ็ด ไม่มีใครที่จะเก่งตั้งแต่ครั้งแรก คนเราทุกคนล้วนต้องอาศัยการลองผิด การลองถูก ค้างเค้ากันไป สิ่งหนึ่งที่ทำแล้วมีความสุขตรงที่เราทำได้ในสิ่งที่เรารัก ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน เราก็คงเลือกที่ทำมันต่อไปค่ะ แปด การคิดมาก คิดไปก่อน ก็เสมือนกับการบันทึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ส่วนการปล่อยวาง ก็คงเหมือนกับการลบและการเคลียร์ข้อมูลในหน่วยความจำของเรานะคะ หัวใจเรามีกี่จิกะไบต์ ก็คงมีพื้นที่ไม่พอนะคะ ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญกับการใส่ใจ และปล่อยวางได้อย่างสมดุลพอ พูดง่ายแต่ทำยากนะคะ การคิด การปล่อยวาง สองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเราค่ะ เก้า จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและมีความหมาย เก้า จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่าและมีความหมาย หันมาใส่ใจ ทำสิ่งดีๆ ให้กับคนที่เรารัก ให้กับคนที่รักเรา โลกใบนี้ให้มากขึ้นนะคะ สิบ ใช้ชีวิตให้เดินไปตามปกติของมันค่ะ แล้วซึมซับช่วงเวลาของความสุขไว้เป็นกำลังใจนะคะ แล้วจงเรียนรู้ช่วงเวลาแห่งความทุกข์ไว้เป็นประสบการณ์ สุดท้ายก็ต้องปล่อยวางเรื่องหนักๆออกไปเสียบ้างนะคะ แค่นี้ก็คงพอแล้วค่ะ ถ้าเราสามารถทำได้ ความสุขก็เกิดขึ้นได้แล้วนะคะ สิบเอ็ด เวลาที่เราผิดหวัง ผิดพลาด ก็จงเปลี่ยนมันให้เป็นแรงผลักดัน ส่งให้ตัวเราก้าวข้ามมันออกไป แค่นั้นก็พอแล้วค่ะ สิบสอง ทุกข์เกิดขึ้นเพื่อให้เราเรียนรู้ ผิดหวังเกิดขึ้นเพื่อให้เราเป็นบทเรียน ล้มเหลวเกิดขึ้นเพื่อเราก้าวต่อไปอย่างมั่นคง เศร้าเสียใจเกิดขึ้นเพื่อเราเข้าใจการจากลา พูดง่ายจะทำยากนะคะ เราพยายามทำความเข้าใจและเรียนรู้ เราก็จะผ่านมันได้ค่ะ สิบสาม ความทุกข์เป็นปัญหาอุปสรรคและความล้มเหลวต่างๆ ที่เราได้พบเจอนะคะ เมื่อเราสามารถผ่านพ้นมันไปได้ มันก็เปรียบได้กับ ปุ๋ยของชีวิตเราเลยค่ะ ส่งต่อให้ตัวเราเติบโตในทุกๆวันได้นะคะ สิบสี่ ทุกข์ ก็แค่เข้าใจ ผิดพลาดก็แค่เรียนรู้ ล้มเหลวก็แค่เอาใหม่ ผิดหวังก็ไม่เป็นไรนะคะ ความเศร้าแค่เข้ามาทักทาย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป จริงๆจะบอกว่าไม่ว่าจะสุข ไม่ว่าจะทุกข์ ไม่ว่าจะเศร้า มันก็จะผ่านไปเช่นกันค่ะ สิบห้า เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเราเอง ขอบคุณตัวเราเองเป็น เราก็จะสามารถรักคนอื่นเป็นนะคะ รักที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างของเรา ให้กับเพื่อนร่วมโลก สังคมของเราก็น่าอยู่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ สิบหก จงขอบคุณตัวเราเองในทุกๆวันนะคะ และเดินทางต่อไปให้มีความสุขที่สุด ในทุกวันของชีวิตของเราค่ะ สิบเจ็ด อย่ากลัว ใครจะมองเราอย่างไรนะคะ สิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือ วันนี้ วันนี้เรารักตัวเราเองมากพอแล้วหรือยังคะ สิบแปด สิ่งสำคัญที่เราจะมองข้ามไม่ได้ก็คือ การรักตัวเองค่ะ และเห็นคุณค่าในตัวเองให้มากๆ และตั้งใจฟังเสียงหัวใจของเราอย่างแท้จริง ในทุกช่วงเวลาของชีวิต สิบเก้า ความรักและคุณค่าในตัวเรา เราต้องมอบให้กับตัวของเราเองนะคะ ก่อนที่เราจะคาดหวังให้ใครใครมามอบให้กับเรา เพราะว่าเรายังไม่รักตัวของเราเอง จะคาดหวังให้ใครล่ะมารักเรา มันคงยากมากนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ยี่สิบ หันมาเติมเต็มให้กับตัวเอง รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองกันดีกว่าค่ะ แล้วเราจะได้ เราไม่ต้องการ การมองหา การเติมเต็ม การยอมรับ หรือแม้แต่ความสุขจากผู้อื่นเลยนะคะ เพราะตัวเราเอง เติมเต็มตัวเองได้ค่ะ นี่คือ ยี่สิบ ข้อ ที่ทำให้เรามีความสุขใกล้กว่าที่เราคิดนะคะ ได้อ่านบทความที่นำมาแบ่งปันอีกรอบหนึ่ง หวังว่าจะมีประโยชน์บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast